เวลาดูหนัง ดูละคร นอกจากเนื้อเรื่อง การลำดับภาพ และการแสดงของตัวละครแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คงจะเป็นเพลงประกอบ ที่จะช่วยสร้างอารมณ์เราให้ร่วมไปกับฉากเหล่านั้น เพลงที่ถูกแต่งขึ้นเพื่อประกอบภาพยนตร์ ละคร เป็นอะไรที่ทำให้เราจดจำ และเข้าใจฟีลลิ่งที่จะถ่ายทอดของหนัง หรือละครเรื่องนั้นๆ ได้ง่ายขึ้น
A-minor Music Design.